สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มา review หูฟังใหม่ iSuper SoundActiv NEO ครับ นี่เลย ความนิยมของหูฟังแบบ Open Ear นะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับ แตกต่างจากหูฟังทั่ว ๆ ไปที่เป็นแบบสายนะหรือว่าแบบที่มันคล้องคอนะครับ มีหูอยู่ 2 ด้านแล้วก็มีเส้นลวดล็อกใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบ Open Ear แล้วก็ไม่ได้เป็น Bone Conduction แล้วก็แยกกันเป็นแบบ True Wireless สองข้างแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ review กันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ว่ามีอะไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างสำหรับหูฟังใหม่ของผมนะครับ เริ่มจากการแกะกล่องหูฟังใหม่ครับ iSuper SoundActiv NEO Air Conduction Earphone ครับ ตัวนี้น้องอยู่ในถุงฮะตอนนี้โอ้กล่องสวยดีนะ ดูดีไซน์ของกล่องกันก่อนนะครับ เปิดไปแบบนี้นะฮะไม่แยกกันนะสวยมาก ๆ เลย ชาร์จในกล่องชาร์จนะครับ ตลับชาร์จ สายชาร์จครับ สีแดง สแกน QR code ก่อน iSuper Play ดาวน์โหลดนะครับ โหลดเรียบร้อย กด Open ปึ๊บ แกะสติกเกอร์เล็กๆ ตรงนี้ออกก่อน มีไฟขึ้นและเป็นไฟสีแดงๆ ไฟกระพริบอยู่นะหยิบออกมาถือไว้ ก็จะมีไฟขึ้นมากระพริบกระพริบแบบนี้นะ เสร็จแล้วในแอปของเรามันก็จะให้ขึ้นว่า มันจะขึ้นว่า connect นะครับเราก็กด connect ได้เลย เรียบร้อย ดูจากดีไซน์ที่สวยทันสมัยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้ในทุกๆกิจกรรมเลยนะครับ ผมก็ใส่ออกไปวิ่งนะครับ ใส่ออกไปทำงานไปดูสวนดูฟาร์มอะไรของผม <laughs> เพลินๆนะครับ แล้วก็เดินเล่นตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ใส่ออกกำลังกายทั่วๆไปเล่นเวทยิมที่บ้าน core body หรือว่าออกกำลังกายแบบหนักๆกระโดดอะไรก็ไม่หลุดนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวของการออกแบบที่สวยงามแล้วก็มันเขาเรียกว่ามันตอบโจทย์กับการออกกำลังกายนะจุดแรกเนี่ยของผมที่รู้สึกเลยตอนที่ใส่ครั้งแรกเลยก็คือว่ามันเบามากนะครับทุกคนเนี่ยนะครับถอดออกมาจากกล่องเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปที่หูแบบนี้นะคล้องเข้าไปเลยนะครับคล้อง อันเนี้ยเพลงก็เล่นเลยทันทีนะ <laughs> นี่ตั้งเพลงไว้ เมื่อกี้ฟังเพลงไว้นะครับ ก็คล้องอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือมองก็อาจจะมองไม่ค่อยออกหรอกนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก มีแสงสีแดงแล้วก็สีฟ้าแสดงสถานะการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ด้วยนะ ก็คือเวลาที่นั่นแหละมันเชื่อมมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบนะครับ ส่วนการกันน้ำลุยน้ำเนี่ยได้อยู่ที่ IPX5 นะครับ 5 นะตัวนี้เนี่ยกันฝนได้แต่ใส่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับทุกคนแต่ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ว่ายน้ำอยู่แล้วนะก็คือใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายอะไรทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานหนักๆนะแบบออกไปวิ่งนานๆอะไรเงี้ยได้ไหมผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะวิ่งนานแค่ไหนนั่นแหละ <laughs> หูฟังสามารถที่จะใช้ร่วมกับเคสชาร์จความจุแบตเตอรี่ 500 มิลลิแอมป์ชั่วโมงตัวนี้นะ อันนี้ก็คือ ตัวของ กล่องที่สามารถที่จะชาร์จได้นะครับพกไปชาร์จได้อีก ซึ่งก็คือจะเพิ่มนะฮะให้เราฟังสูงสุดได้ 30 ชั่วโมง นี่นะใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ ใส่เข้าไปในหูเสร็จแล้ว เพลงก็จะดังเลยนะ วิธีการเล่นนะครับก็คือเราจะแตะตรงนี้ให้หยุด หยุดหนึ่งครั้ง แล้วก็ play นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ แตะหนึ่งครั้ง single tap play play เฮ้ยเมื่อกี้ pause play อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้ว double tap นะฮะ double tap ข้างขวา double tap ข้างขวา เลื่อนเพลงไปด้านหน้า เพลงถัดไป double tap ข้างซ้าย เพลงเมื่อกี้ย้อนกลับไปเล่นนะครับ triple tap นะครับ triple tap ก็คือ 3 ครั้งก็คือเร่งความดังของเสียง 1 2 3 ถ้าลดก็คือฝั่งซ้าย 1 2 3นี่ก็ลดลงแล้วนะครับ ทีนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดนะฮะ เปลี่ยนโหมดก็คือเปลี่ยนจาก indoor สมมติว่าเราวิ่งอยู่ indoor เราวิ่งไป outdoor เสียงมันดังใช่ไหมเราอยากจะเปลี่ยนเป็น outdoor นะครับ ก็เป็นข้างซ้าย 4 ครั้ง 1 2 3 4 ติ้งเป็น outdoor นะครับ ถ้าเป็นข้างขวา 4 ครั้งจะเป็น game mode นะสมมติว่ากรณีเราเล่นเกมใช่ไหมมันก็จะเป็น game mode 1 2 3 4 Voice Assistant หรือว่าถ้าเป็น iOS ก็คือ Siri ใช่ไหมก็แตะค้าง นะครับ ได้ทั้งสองข้างเลย เนี่ย Siri ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นง่ายๆ ตอนนี้เรา เชื่อมต่อกันแล้วเรียบร้อยในแอปมีอะไรอีก Discover นะครับก็จะมีเข้าไปดูได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างในช่วงนี้สั่งซื้อได้เลย นะครับ จากทาง iSuper นะก็มีหูฟังรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ เยอะไปหมดเลยนะ เรื่องของเสียงนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ตรงนี้นะ Indoor หรือว่าจะเป็น Outdoor ก็ได้นะฮะปรับสลับได้ปรับได้นะครับ หรือจะเน้นเป็นเบสเป็นร็อกของผมมันน่าจะเป็นร็อกนะของผม วัสดุตัวนี้เนี่ยจะเป็นซิลิโคนนะครับ นี่เป็นซิลิโคนนะ เป็นวัสดุเงาๆนะด้านนี้ เบาๆ ขนาดของหูฟังจะอยู่ที่ 5.94 คูณ 11.88 คูณ 10.60 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนขนาดของเคสชาร์จจะอยู่ที่ 57.58 คูณ 32.35 คูณ 60.82 มิลลิเมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัด ทัดรัดนะ สะดวกสบายนะครับ เวลาที่เราถอดปุ๊บ แล้วก็เอามาใส่ ถอดปุ๊บ ใส่นี่ ปิด เรียบร้อย เสียงกันก่อนนะครับ ตัวของลำโพงของเขานะครับ Driver ตัวนี้เนี่ยเป็น Dynamic Driver 16.2 มิลลิเมตรเสียงที่ผมว่ามันก็เบสมันก็แน่นดีนะได้ยินเสียงเบสอะไรโอเคเลย คือเดี๋ยวนี้ผมมาใช้ตัวแบบ Open Ear แบบเป็นลำโพงนะ ไม่ได้เป็นเหมือนกับเป็น bone อ่ะมันก็จะเป็นเสียงที่เป็นจากลำโพงจริงๆนะครับ ผ่านอากาศแล้วก็เข้าไปในหูเราใช่ไหมมันก็คือจะคล้ายๆกับแบบการฟังเพลงทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าลำโพงอ่ะมันมาอยู่ที่ข้างหูเรานะฮะ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้อึดอัดอย่างตัว In Ear ใช่ไหม In Ear เนี่ยก็คือ review ไปหลายอันแล้วเหมือนกันนะ ก็คือยัดเข้าไปในหูหูมันก็จะอื้อๆใช่ไหมแล้วก็ bone เนี่ยเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ยิน แต่ตัวเนี้ยนะครับมันจะได้ยินชัดสำหรับไมโครโฟน 4 ตัวตัดเสียงรบกวนแบบ ENC นะครับช่วยให้การโทรศัพท์หรือการบันทึกผ่านเสียงเนี่ยผ่านหูฟังเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งมันก็จะลดทอน เสียงรบกวนอะไรต่างๆนะครับไว้ชาร์จใช่ไหมสองจุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์นะ จุดเล็กๆนี้เป็นไมค์นะครับ อีกด้านนี้เป็นลำโพง ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นก้อนแบตแต่ว่าเอาไว้ถ่วงหลังหูเรานะ โทรศัพท์หาแม่ สำหรับคนที่ติดตามช่อง Run With Xa นะครับ review หูฟังเนี่ย ก็จะโทรหาแม่ตลอดสวัสดีครับแม่ถ่ายคลิปอยู่พอดีหูฟังใหม่ แล้วก็โทรหาแม่แล้วทดสอบไมค์เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ชัดอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะลองถอดด้านหนึ่งออกนะ อันนี้คือใช้อันเดียวนะ ยังได้ยินชัดไหมครับ เบาลงไหม ชัดเนาะ ก็เป็นตัวที่พกพาง่ายนะครับ นี่เปิดปิดก็ง่ายสะดวกสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ความอึดเนี่ยก็บอกได้เลยว่าใช้งานได้ถึง 30 ชั่วโมงนะถ้าเกิดว่าเป็น trail เนี่ยผมว่าสัก100 โลน่าจะทัน น่าจะทัน สบายนะ ใส่สบาย ใส่ได้เลยแหละ ลุยป่าลุยเขาอะไรได้สบาย การชาร์จหูฟัง 1 ครั้งเนี่ยจะฟังเพลงได้ 8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะครับว่าเราฟังเพลงต่อเนื่องไปวิ่งไป ก็น่าจะประมาณสักถ้า road เนี่ยถนนก็สัก 50-60 โลนะวิ่งชิวๆไปเรื่อยๆ น่าจะได้นะครับ 8 ชั่วโมงนะครับการชาร์จผ่าน USB Type C นะครับชาร์จ 20 นาที จะฟังเพลงได้ 4-5 ชั่วโมง ตัวของการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธใหม่ล่าสุดเลย 5.3 ตัวหูฟังเนี่ยออกแบบมาเพื่อจะให้เราเนี่ยฟังเพลงได้ตามทิศทางของเสียงนะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปในหูให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ตรง เดี๋ยวมันก็จะ ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ อันนี้มันค่อนข้างตรงนะ สเปคอื่นๆนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ Dynamic Driver 16.2 มิลนะครับ ความถี่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์แบตเตอรี่หูฟังจะอยู่ที่ 80 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวเคสจะอยู่ที่ 500 มิลลิแอมชั่วโมงนะถ้าเราใส่เขากลับเข้าไปเขาก็จะชาร์จเหมือนเดิม ก็เป็นตลับชาร์จเนาะระยะเวลาในการชาร์จให้เต็มจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่ง หูฟัง iSuper นะครับ มาในราคา 1,299 บาทนะฮะตัวนี้นะสำหรับตัว SoundActiv NEO นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Evo Buds ANC Pro นะครับ จะอยู่ที่ราคา 1,299 บาท แต่ถ้าซื้อช่วงนี้นะฮะถ้าซื้อช่วงนี้ก็คือเขาจะมีส่วนลดตัวนี้แค่ 1,099 บาท ประมาณนี้นะครับสำหรับหูฟังใหม่นะก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับ ในราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะมาตรฐานเนี่ยเดี๋ยวนี้มันแข่งกันที่เหมือนจะแค่เริ่มแข่งกันที่ราคาแล้วล่ะ พวกเนี้ย รู้สึกแบบโอ้โหถูกลงถูกลงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะ ฟังเพลงอะไรเสียงอะไรก็ถือว่าโอเคเลยเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเพียบเลยเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปซื้อหากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลให้ในช่อง description นะครับผมวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ